ตลอดเวลามีการไปขุดโซเชียลอะไรของเรา
ถามว่าอึดอัดไหมเหรอ คืออาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่น เรื่องรูปเมื่อวานอะไรเงี้ยหนูว่าก็ต้องขอโทษคนที่โดนผลกระทบทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยขอโทษทุกๆฝ่ายเลยที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้เพราะว่า ต่อให้มันจะไม่มีอะไรอะแต่พอมันตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบแล้วหนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องมีได้คุยกับทางด้านเขาไหมมี
ก็มีบ้างค่ะก็คือนิดหน่อยส่งให้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับฝั่งผู้ชายไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงว่า
เราได้คุยกับ
งานเข้าแล้วนะ
ผู้ชายคนนั้นไหม
เออแบบว่ามันมีข่าวนี้ออกมาแล้ว
เออมันมีแบบนี้
อ๋อ
นะอะไร
ออกมา
คุยก็คุยตามปกติเลยค่ะแล้วก็ส่งดูว่าแบบเอามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยแต่แบบ
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
อืม เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยเพราะว่า คือเขาก็รู้แหละว่ามันมือลั่นจริงๆเพราะหนูปกติหนูไม่ใช่คนคือทุกคนจะรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาถึง คือต่อให้เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้ว่าถ้าหนูลงไปมันทุกคนก็แบบเอ้ยขนาดหนูถ่ายรูปกับเพศที่สามอะเขายังคิดว่าเป็นแฟนหนูเลยอะ
จริงๆปกติเราลงรูปแบบนี้บ่อยไหมแบบใน
อืม
close friend อะไรอย่างเงี้ย
บ่อยไหมก็มีบ้างเรื่อยๆค่ะ บางทีแบบเวลาแบบออกไป hang out กับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะลงใน close friend แต่ว่าวานนะคือลั่นเลย
มีนาหลังจากที่เราลงรูปไปทางแฟนคลับฝั่งทางนู้นนะคะได้มีแบบมีการข้อความอะไรถึงเรายังไงบ้างเอ่ย
<laughs> ลั่นเลย <laughs> คือถ้าใน direct หนูอะไม่มี
อืม
แต่ถ้าในคอมเมนต์อาจจะมีบ้างเท่าที่คนส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีนารู้สึกไงที่มันมีกระแสเยอะใหญ่มาว่า ด้อมมีนเบสแตกแล้วสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกนะเขาเหนียวแน่นมากค่ะยังไงทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหนูไปเจอผู้ชายที่ไหนแล้วตื่นมาเจออุ้มก่อนนอนเจออุ้มเจอแบบว่าไม่ได้ไปไหนแล้วกินข้าวก็กินนอนตื่นมาอาบน้ำเห็นแล้วไม่ได้ทำอะไรค่ะ
แล้วทางแฟนคลับเราว่าไงบ้างคะหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
คือหนูต้องบอกว่าแฟนคลับหนูเขาน่ารักมากทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาไม่ตัดสินเราอ่ะ แล้วเขาก็รู้ว่า อะถึงแม้มันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรแต่เขาไม่เคยตั้งคำถามกับหนูเลยอืม
แล้วป๊าป๊าว่าไงบ้าง
ป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าก็โทรถามปกติค่ะ บอกเออก็ตอบไปไม่มีอะไรก็ตอบไป อืม
มีนาขอย้อนถามนิดนึงก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเปิดตัวเนาะที่ว่ามีทางพี่เพชรจ้าเนาะได้มาส่งเราแล้วเราก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปว่าพี่เพชรจ้าก็บอกกับเราว่าถ้าเกิดไม่ได้มงไม่ต้องกลับแล้วหลังจากที่เราได้มงเนี่ยเราได้มีการแบบพี่เขาได้มามีแสดงความยินดีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มีไหมเหรอไม่คือตั้งแต่หนูมงหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยคือไม่ได้คุยตั้งแต่อยู่ในกองเลยคือหนูไม่คุยกับใครเลยพี่เอาคิดดูอยู่ในกองมันแบบ
อืม เออ
มันไม่มีว่างคุยกับใครหรอกมันเหนื่อยมันแบบมีทุกอย่างให้ทำทุกวินาทีตอนอยู่ในกอง
อืม
ของพี่เพชรจ้าก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
อืม
อืม
แล้วตอนนั้นเรามี feedback ยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนก่อนหน้านี้ก็คือพอหลังจากที่เรามีประเด็นออกไปเนาะเราก็ได้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ทางนิวเคลียร์แล้วทางนิวเคลียร์ก็บอกว่าก็เหมือนทางพี่เพชรจ้าบอกมาว่าเราก็คุยกับทางมีนาอยู่อย่างเงี้ย
คุยกันอยู่
ณตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้าง
คือ คือเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นข่าวอันนี้ด้วยแต่ว่ามีคนมาบอกอย่างเหมือนพี่มาสัมภาษณ์เนี้ยแหละก็บอกหนูหนูก็แบบ
อ่า
คือไม่รู้จะพูดไงแต่เชื่อได้เลยว่าหนูไม่โกหกอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้เป็นคนคุยก็แค่เป็นพี่น้องกัน
ใช่เป็นพี่ที่สนิทเลยค่ะพี่เพชรจ้ารู้จักตั้งแต่หนูใส่กระโปรงนักเรียนเลย
แต่เหมือนโนเกียก็ไปเอ้ยแต่เหมือนพี่เพชรจ้าเป็นคนไปบอกโนเกียเองว่ากำลังคุยกับเราอยู่
เออ
หนูก็ไม่มันก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นสรุปมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่อยากแบบแค่อ่านแล้วก็แบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอะไรเงี้ย
แต่เขามีวี่แววที่จะขายขนมจีบให้เราไหม
ไม่มีค่ะ
ก็คือพี่น้องกันจริงๆแล้วตั้งแต่เรามงลงอ่ะพี่เพชรจ้าได้ทักมาแบบแสดงความยินดีด้วยไหมคะ
ไม่มีเลยใช่ใช่อืม คือทักหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าทักหนูคงไม่เห็นเพราะว่าหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะอืม
จะมีโอกาสเข้าไปเคลียร์ก็โทรหา
กับพี่เพชรจ้าเหรอคะไม่ค่ะหนูว่ามันหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขาแล้วหนูว่าเราไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรกันอ่ะอืมมันเป็นเรื่องแบบ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรใช่ค่ะ
หลังจากเป็นงานที่มีชื่อเสียงจริงต่อไปนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสคืออะไรคะนอกจาก
งานและเงินเท่านั้นที่ทำให้เราตื่น <laughs> เงินเท่านั้นที่ knock everything ตอนนี้ขอหาตังค์ทำงานนะคะอยู่กับบอสก่อนแบบเอาเป็นเอาตายเลย
มีนาหลังจากนี้เราจะต้องมีการระมัดระวังตัวในการไม่ว่าจะโพสต์หรือจะทำอะไรมากขึ้นไหมอะ
ต้องระวังขึ้นมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูเป็นคนที่แบบถ้าเกิดหนูทำอะไรแล้วผลกระทบมันอยู่ที่หนูคนเดียวอ่ะหรือคนมาด่าหนูคนเดียวหนูจะไม่ค่อยซีเรียสเลยแต่ถ้าหนูทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยอันเนี้ยหนูจะค่อนข้างแบบซีเรียสมากอืมและครั้งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นด้วย
แบบนี้เรื่องความรักนี่พักยาวเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พักยาวไหมหรอ มันก็คงทำงานก่อนอ่ะพี่มันถ้ามันมีเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องแต่ดูท่าทางไม่มีวี่แวว <laughs> ใช่
ป๊าป๊าห้ามมีใครหรือเปล่า
ป๊าป๊าไม่พูดนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยพูดนะหรือจะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้
สมมติถ้ามีเข้ามานี่จะคัดกรองยังไงคะมีนา
<laughs> โอ้โหเรามีมาตรฐานสูงมากด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว
มาตรฐานยังไงบ้างคะ
ก็ต้องนิสัยดี เออ
มีเงิน
มันก็ควรจะมีดูแลตัวเองได้บ้าง <laughs> เออแบบว่าดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วแล้วค่อยมาคบกับเราอะไรอย่างนี้ได้แต่คือ หนูไม่ได้ list ไว้เป็นข้อๆขนาดนั้นเหมือนหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ว่าแบบจะต้องวางอะไรไว้ตอนนี้ขอแบบตั้งใจทำงานอืม
สมมติถ้ามันเข้ามาจริงๆในเรื่องของคู่จิ้นเนี่ยเรามีความกังวลไหมคะเพราะว่าแฟนคลับก็คือยังมีความจิ้นเราอยู่ถ้ามีคนเข้ามาอย่างเงี้ยจะแบบ แฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูคงยังไม่ว่างไปเจอใครนะพี่เอาจริงๆในเร็วๆเนี้ยไม่แน่หนูนอนอยู่โรงแรมเนี่ยไปกลับมานอนตื่นมาทำงานอีกมันคงหนูคงไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนอ่ะพี่อืม
มีนาคะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ตอบว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าหลังจาก จะเจอขุดต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะคะ
ขุดอะไรอ่ะ ขุดอะไรแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันได้ <laughs> คุยกันได้เหมือนที่หนูเพิ่งเจอเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอเคเนาะ
โอเคนะ
โอเค
โอเคค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ insert นะ insert มองกล้องก่อนนะลูก
ขอบคุณนะคะ อ๋อไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้ <laughs> หนูไม่ได้ก่อนนะพี่